เพราะเนื้อเนี่ยทานกับ น้ำจิ้มยากินิกุเนี่ยอร่อยมาก มันจะออกแบบหวานๆนิดๆแต่ว่าไม่ได้หวานมากจนเกินไป สวัสดีครับอยู่กันที่ชาบูหม่าล่าเฮ้าส์นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาลูกค้าเนี่ยเวลาไปทานพวกปิ้งย่างหมูกระทะอะไรเงี้ยครับปกติไปทานจะเป็นน้ำซุปอะไร ซุปใสใช่ไหมนี่ที่ร้านผมนี่มาใกล้ๆเลย นี่แนะนำครับจะเป็นซุปหม่าล่าเฮ้าส์หม่าล่าเฮ้าส์เนี่ยคือซุป signature ของที่ร้านเลย สีมันจะเป็นประมาณนี้นี่ดู นี่ นี่ครับก็แนะนำเลยมาที่ร้านนะถ้ากินเป็นพวกปิ้งย่างหมูกระทะแนะนำเลยให้เป็นซุปหม่าล่าเฮ้าส์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเนื้อมีอะไรบ้างนี่ นี่เลยน่องลายฉ่ำๆแบบฉ่ำๆเลยฉ่ำๆนี่ฉ่ำๆนี่ย่างไปเลย นี่ ย่างไปเลย เอ๊ หมูสามชั้นหมูสามชั้นราดด้วยซอสฉ่ำๆย่างไปเลยจุกๆ ระหว่างที่รอเนื้อสุกนะหรือว่าหมูสุกนะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันก่อน ซุปเนี่ยระหว่างรอ อืม ตลอดเดือนกุมภาเลยนะ จะมีโปรฟรีกระทะแล้วก็น้ำซุปหม่าล่าเฮ้าส์ฟรีไปเลย จะเป็นปิ้งย่างจะแนะนำเป็นตัวนี้เลย คอนเสิร์ตอันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตแนะนำเลยกินกับเนื้ออร่อยมาก อืม ยอด แล้วนี่ตัว ยากินิกุ ยากินิกุจะออกหวานหน่อย อืม ดูใกล้ดูใกล้ นี่ บอกว่าเด็ดมาก ต้องมาลองแนะนำให้มาลอง อยู่ที่ท่าข้ามซอยเก้าพระรามสอง